ก็คือสิ่งที่มันถูกต้องเนาะสิ่งที่มันถูกต้องหรือชอบนั่นเอง สัมมา ทิฏฐิ ทิฏฐิก็คือความเห็นเนาะความเห็นที่ถูกต้อง นะความเห็นชอบอย่างเงี้ย เห็นอะไรสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้น สัมมาทิฏฐิในเบื้องปลาย สัมมาทิฏฐิในเบื้องต้นก็คือเห็นว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมี นะสัมมาทิฏฐิในเบื้องต้น ชาติก่อนมีชาติหน้ามีนี่เขาเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ในเบื้องต้นนะ แต่ถ้าเป็นสัมมาทิฏฐิในเบื้องปลายเนี่ย มันเป็นสัมมาทิฏฐิที่เห็น โดยชอบก็คือเห็นว่า รู้ว่านี่คือทุกข์ นี่คือเหตุให้เกิดทุกข์นี่คือความดับแห่งทุกข์นี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ สัมมาทิฏฐิ นะเป็นนัยยะของการที่จะศึกษา ให้ทิฏฐินี้เกิดทิฏฐิที่เป็น บริสุทธิ์หรือวิสุทธินะ ทิฏฐิวิสุทธินะ ถ้า เรายังเห็นผิดอยู่เราก็จะปฏิบัติผิดเหมือนกันถ้าเราไปเดินอริยมรรคมีองค์8เนาะปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์8สัมมาทิฏฐินี่ ท่านจึงเอาสัมมาทิฏฐิขึ้นก่อน สัมมาทิฏฐิขึ้นก่อนต้องมาเรียนรู้หรือ ศึกษาให้เข้าใจก่อนว่าอะไรคือทุกข์ ก่อนที่เราจะปฏิบัติออกจากทุกข์ก่อนที่เราปฏิบัติที่จะพ้นจากทุกข์ เราต้องมาเรียนรู้ก่อนนะ เรียนรู้ก่อนว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุให้เกิดทุกข์และความดับทุกข์ คืออะไรคือยังไง แล้วข้อปฏิบัติที่จะทำให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นยังไง ปฏิบัติยังไงอย่างเงี้ย เราต้องมาเรียนรู้ในหลักนี้ก่อน ในยะของการศึกษาเบื้องต้นหรือปริยัตินั่นเองสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิในแง่ของการศึกษาก่อน แต่ใช่ว่ามันจะเห็นตามสภาพนั้นจริงๆนะแต่เราศึกษาให้เข้าใจก่อน สัมมาทิฏฐิก็คือในเรื่องอริยสัจนั่นเอง สมมุติว่าก่อนที่เราจะลงมือปฏิบัติอย่างเงี้ยเราก็ไปศึกษาก่อนว่าทุกข์คืออะไร ทุกข์ในอริยสัจทุกข์คือความเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม ความแก่เจ็บตายความพลัดพรากจากของรักความไม่ได้สมปรารถนา ความคับแค้นใจต่างๆนี่เป็นทุกข์ เป็นทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจ พอเราเข้าใจแล้ว ในเรื่องของทุกข์เราก็ไป ศึกษาในเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ว่าเหตุให้เกิดทุกข์คืออะไร นี่สัมมา เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือ กามตัณหา กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานี่เองตัณหาสามนี่เอง นะกามตัณหาคืออะไรอย่างเงี้ย ก็คือแน่นอนกามตัณหาก็คือตัณหาหมายถึงความอยาก กามหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะใช่ไหม วัตถุของกามถ้าเรามีความอยากอยู่ในวัตถุของกามแล้วมันจะย่อยออกไปอีกสองทีนี้ กามตัณหาภวตัณหาทีนี้อยากมีอยากเป็น มันอยากเป็นที่ตั้ง อยากแล้วก็อยากมีอยากเป็นทีเนี้ย พอไม่ได้สมความปรารถนาก็ไม่อยากมีไม่อยากเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยอยากมีอยากเป็นก็คือ กามตัณหาภวตัณหานะ อยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็นอย่างเงี้ย ในสิ่งที่มันไม่ชอบใจมันก็ไม่อยากมีไม่อยากเป็น เห็นไหม มันก็เกิดวิภวตัณหานี่สาเหตุให้เกิดทุกข์ นะเราก็มาเรียนรู้ก่อน ว่าโอ้นี่สาเหตุให้เกิดทุกข์คืออย่างนี้ ทุกข์ก็คือกองขันธ์ห้านั่นเอง ทุกข์ก็คือกองขันธ์ห้าที่มันตกอยู่ในภายใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา นี่คือทุกข์ แล้วมันก็มีสาเหตุให้เกิดทุกข์ก็คือ การเข้าไปมีไปเป็นนั่นเอง เข้าไปมีไปเป็นในขันธ์นั่นเอง เข้าไปอยากมีอยากเป็นไม่อยากมีไม่อยากเป็น ในขันธ์ทั้งห้านี่คือเหตุให้เกิดทุกข์ และความดับแห่งทุกข์ก็คือความดับลงซึ่งตัณหานั้นๆดับลงซึ่งกามตัณหาดับลงซึ่งภวตัณหาวิภวตัณหา นี่คือลักษณะของนิโรธนะความดับแห่งทุกข์ก็คือดับเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง นะ ส่วนข้อปฏิบัติก็คือศีลสมาธิปัญญา นะ ศีลคืออะไรศีลคือข้อปฏิบัติหรือข้องดเว้นปฏิบัติไปแล้วเกิดความปกติ งดเว้นไปแล้วตั้งใจเจตนางดเว้นด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เกิดภาวะจิตใจที่เกิดความปกติขึ้นมานี่เขาเรียกว่าศีลส่วนสมาธิก็คือตั้งมั่น ภาวะที่มันตั้งมั่น ส่วนปัญญาก็คือรอบรู้ในกองสังขารทำความเข้าใจจนกระทั่งรอบรู้ว่าสิ่งนั้นมันเป็นอย่างนั้น เนี่ย พอเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราก็จะปฏิบัติถูกเนี่ย สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป พอเข้าใจแล้วโอ้ ก็จะตั้งประเด็นแล้วตั้งเป้าหมายก็คือเพื่อจะออกจากกาม พยาบาทเบียดเบียนการปฏิบัติของเราสรุปแล้วก็คือเพื่อออกจากกาม เห็นไหมออกจากกามนะออกจากเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง ออกจากกาม พยาบาทเบียดเบียน เนี่ยทีนี้เราจะมาทำลาย เราจะมาละเหตุให้เกิดทุกข์นั่นทีเนี้ย ก็คือเป้าหมายเราก็คือมาละเหตุให้เกิดทุกข์ เห็นไหมกามพยาบาทเบียดเบียน เนี่ยกามพยาบาทเบียดเบียนมันออกมาจากไหนออกมาจาก สมุทัย ก็คือสาเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ พอทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าเราจะโอ้ประเด็นเราก็คือออกจากไอ้สาเหตุให้เกิดทุกข์มีกรรมพยาบาทเบียดเบียนกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ย พอเรารู้แล้วมันก็จะ มีดำริที่จะออกจากสิ่งเหล่านี้ ต่อไปก็เป็นสัมมาวาจาการพูดจาชอบ การพูดจาชอบก็จะไม่เป็นไปเพื่อกามพยาบาทเบียดเบียนนะ การพูดของเราแต่ละครั้งก็จะไม่เบียดเบียนใคร ไม่เป็นไปเพื่อการออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน เนี่ยเห็นไหม จนกระทั่งถึงสัมมาสมาธิเนาะ จนกระทั่งถึงสัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิมันจะเป็นยังไงทีเนี้ย สัมมาสมาธินี่ก็คือ เป็นสมาธิที่เพื่อจะออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนนะโยม เป็นสมาธิที่ เป็นสัมมาสมาธิที่ถูกต้อง ที่มุ่งตรงต่อการออกจากกามพยาบาทเบียดเบียน เราเจริญสมาธิเพื่ออะไรล่ะ เพื่อจะทำให้จิตใจตั้งมั่นเพื่อจะออกจากกามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ยเห็นไหม ถ้ายังมีกามพยาบาทเบียดเบียนอยู่ มันจะเป็นสมาธิได้อย่างไรโยมว่าถ้ายังมีอกุศลอยู่ ถ้าอกุศลสามประการนี้ดับลงไป หรือระงับลงไปได้มันก็เกิดสัมมาสมาธิขึ้นมานั่นเอง เห็นไหมสัมมาสมาธิที่ปราศจากอกุศล ปราศจากนิวรณ์ อกุศลการพยาบาทเบียดเบียนระงับลงไปได้ นิวรณ์ห้าระงับลงไปได้ ก็เกิดสัมมาสมาธินั่นเองเห็นไหม สัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิก็คือ ตั้งมั่นชอบนะ ตั้งมั่นอย่างถูกต้อง เนี่ยสัมมาสมาธิ มันก็เกิดฌานปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานก็เกิดขึ้น พอเกิดขึ้นแล้วก็จะ เป็นไปเพื่อ ญาณทัศนะ เป็นไปเพื่อญาณทัศนะถ้ามันเป็นสัมมาสมาธิแล้วนะ จิตของผู้ใดตั้งมั่นเป็นสมาธิย่อมรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริงสัมมาญาณะย่อมเกิดขึ้น สัมมาญาณะก็คือเห็นชอบนั่นแหละ พอเกิดสัมมาสมาธิแล้ว มันก็จะมาเห็นจริงๆ ในภาวะของอริยสัจอย่างแจ่มแจ้งทีเนี้ย กลับย้อนกลับมาเห็นปัญญาอีกทีหนึ่ง ทีเนี้ยมันไม่ได้เห็นนัยยะของการศึกษานะมันเห็นสภาวะจริงๆเลยทีเนี้ย ถ้ามันเป็นสัมมาสมาธิแล้ว มันจะกลับมาเห็นสภาวะนี่คือทุกข์นี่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 ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่คือสมุทัย นี่คือนิโรธเนี่ย นี่คือมรรคเนี่ย มันจะมาเห็นสภาพธรรมจริงๆ เนี่ย มารู้กิจที่ควรทำ รู้กำหนด เห็นไหม รู้แล้วก็กำหนด ทุกข์เป็นอย่างนี้ เรารู้แล้ว สมุทัยเป็นอย่างนี้ เรารู้แล้ว มรรคเป็นอย่างนี้ เรารู้แล้ว นิโรธเป็นอย่างนี้ เรารู้แล้ว มรรคเป็นอย่างนี้ เรารู้แล้ว ทีนี้ก็พยายามทำกิจ ทีนี้ทำกิจกับมัน ใช้กำลังของสมาธินั่นแหละ มาทำกิจ มากำหนดรู้ทุกข์ มาละสมุทัย มาทำนิโรธให้แจ่มแจ้ง มาเจริญมรรค เห็นไหม นี่แหละ พอทำได้แล้วก็จบกิจในทางพระพุทธศาสนา ก็เกิดสัมมาวิมุตติก็เกิดขึ้นมา หลุดพ้นโดยชอบนะ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่เบื้องต้นเนาะ ต้องศึกษาให้เข้าใจในเรื่องสัมมาทิฏฐิก่อน ถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิเปรียบเสมือนติดกับกระดุมเม็ดแรกถูก ถ้าติดกระดุมเม็ดแรกถูก ถูกหมดเลยทีเนี้ย จนกระทั่งสัมมาสมาธินู่นนะ เห็นไหม ถูกหมดเลย ถ้าความเห็นโยมเห็นว่าทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ นัยยะของการศึกษา นัยยะของปริยัติเนี่ย ตัณหาเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นิโรธเป็นอย่างนี้อย่างนี้ มรรคเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจแล้วก็เอาละทีเนี้ย เราจะรู้ประเด็นเนี่ยทีเนี้ย ดำริชอบ ดำริเพื่อจะออกจากสาเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเอง เห็นไหม สาเหตุให้เกิดทุกข์นะ ไปดูเนี่ย ดำริออกจากกาม เห็นไหม พยาบาทเบียดเบียน มันออกมาจากสมุทัยทั้งนั้นเลย กามพยาบาทเบียดเบียนเนี่ย มันออกมาจากนั่นหมดเลย แล้วก็จะดำริเพื่อจะออกจากเหตุให้เกิดทุกข์ ดำริเพื่อจะละเหตุให้เกิดทุกข์ เนี่ย มันมีเป้าหมายแล้ว แล้วนี่การพูด การทำการงาน การเลี้ยงชีพ การทำความเพียร การเจริญสติ การเจริญสัมมาสมาธิ มันก็เกิดขึ้น มันก็เป็นสัมมา สัมมา สัมมาโดยชอบไปหมดเลย เนาะ นั่นแหละเนาะ